จูนสัญญาณอินเทอร์เน็ตในมือถือให้เร็วแรงแบบสุดๆ เฉพาะเครือข่ายที่เราใช้ ไปดูกันเลยครับในคลิปนี้นะครับ จากที่ครูหนึ่งรับปากทุกๆท่านไว้ก็จะเป็นเครือข่ายของ ais โดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ทำเครือข่ายของ True ไว้แล้วนะครับ ส่วนใครต้องการจะให้ครูหนึ่งแนะนำในเครือข่ายเฉพาะเจาะจงในเครือข่ายอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ เครือข่ายของ ais ทำดังต่อไปนี้ครับ ให้เราไปที่การตั้งค่า แต่ก่อนที่เราจะไปที่การตั้งค่าของมือถือเรา เดี๋ยวครูหนึ่งจะพาทุกท่านไปทำการ test หรือทดสอบสัญญาณก่อนการใช้งานก่อนนะครับ ให้ทำดังต่อไปนี้ ให้เราไปที่ Google Chrome แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาตามนี้ครับ F A S T ก็คือ fast dot com ตามนี้นะครับ เราจะทำการทดสอบความแรงของอินเทอร์เน็ตก่อนที่เราจะเซตการตั้งค่าตามที่ครูหนึ่งแนะนำนะครับในที่นี้นะครับเราได้ความแรงอินเทอร์เน็ตอยู่ที่ สามจุดสี่ เมกนะครับ ตามนี้มาได้ตามนี้แล้วนะครับ อันนี้เราก็ จดเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ เพื่อจะได้เป็นการเปรียบเทียบกันครับว่า ในระหว่างที่เราใช้การตั้งค่าแบบใหม่นั้น มันดีกว่ายังไงนะครับ ถ้าดีกว่าเราก็ไปใช้ตัวใหม่เลยนะครับอ่ะกดปุ่มโฮมออกมาครับ ทีนี้เราจะมาเริ่มทำการตั้งค่าในส่วนของคนที่ใช้ซิม ais กันเลยนะครับ ให้ไปที่การตั้งค่าของมือถือเราครับ แล้วให้เราไปที่ซิมการ์ดและข้อมูลเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ เมนูอาจจะแตกต่างกันนะครับ พยายามให้ดูคำสั่งนะครับ คือมันจะเปรียบเทียบกันได้นะครับ ให้เราไปที่ซิมการ์ดที่เราใช้เน็ตอยู่นะครับ ในที่นี้เราใช้เน็ตจากซิมการ์ดตัวไหน เราก็ไปเลือกตัวนั้นครับ ในที่นี้ของคุณหนึ่งอยู่ที่ซิมหนึ่งครับ ก็กดที่ซิมหนึ่ง แล้วไปที่ชื่อจุดเชื่อมต่อสัญญาณ จะเข้ามาในหน้าแบบนี้เราจะเห็น มีเครือข่ายที่ มีอยู่แล้วนะครับ เครือข่ายตัวนี้คือเครือข่ายที่ของทางระบบหรือตัวเครื่องเขาออกแบบมาให้เราจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ก็เป็น ais Internet ตามนี้นะครับ ในที่นี้เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเครือข่ายของเขา ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งในเครือข่ายที่คุณหนึ่งสอนพวกเราเซตตั้งค่าแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าสัญญาณมันไม่โอเค เราก็สามารถย้อนกลับมาใช้เครือข่ายเดิมได้ครับนะฮะ หรือว่าการตั้งค่าแบบเดิมนี่แหละนะครับอ่าในที่นี้ให้เราไปหาเครื่องหมายบวกครับ เราก็กดบวกลงไปครับ เพื่อจะสร้างขึ้นมาใหม่เลยนะครับ แล้วให้ตั้งชื่อตามนี้ครับ A I S F A S T ห้า G ตามนี้ครับ ais Fast ห้า จี ตัวต่อมาครับ ให้ไปที่ apn แล้วพิมพ์ลงไปตามนี้ครับ I N T E R N E T อินเทอร์เน็ตตามนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วตัวต่อมาครับ ให้เราไปที่ Proxy แล้วให้เราพิมพ์ลงไปตามนี้ครับ สอง ศูนย์ สาม จุด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ จุด สอง สอง เก้า จุด สาม สี่ ตามนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วให้เราไปเซตที่พอร์ต แตะไปที่พอร์ตครับ พิมพ์ลงไปตามนี้ครับ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ ตามนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วให้เราไปต่อเลยครับ เลื่อนลงไปครับ เลื่อนลงไป เลื่อนลงไป ไปหาประเภทตรวจสอบสิทธิ์นะครับ อ่ะ ตัวนี้ครับ ประเภทการตรวจสอบสิทธิ์ ตัวนี้ครับ ให้กดเข้าไปครับ แล้วให้เราเลือกตัวนี้ครับ ซี เอช เอ พี ตัวนี้ครับ ซี เอช เอ พี ถ้าของใครไม่มีตัวเลือกเหมือนของครูหนึ่งแบบนี้นะครับ ให้ใช้พิมพ์ลงไปได้เลยครับ มันอาจจะเป็นตัวเขียนให้เราเขียนลงไปนะครับ เราก็พิมพ์ลงไปนะครับ พิมพ์ลงไปตามนี้ครับ ซี เอช เอ พี เป็นตัวอักษรตัวใหญ่นะครับ เราก็เลือกนะครับ ถ้ามีเลือกได้ก็เลือกไปนะครับ ตัวต่อมาครับ ประเภท apn กดเข้าไปครับ ให้เราพิมพ์ลงไปตามนี้ครับ D E F A U L T แล้วก็กดคอมมาแล้วตามด้วย S U P L ก็จะได้ออกมาตามนี้ครับ default comma S U P L ตามนี้นะครับ ตัวต่อมาครับ เลื่อนขึ้นไป ไปที่โปรโตคอล apn กดเข้าไปครับ จะมีให้เลือกขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีให้เลือกก็ใช้พิมพ์เอานะครับ ให้เรามาเลือกตัวนี้ครับ ไอ พี วี สี่ slash ไอ พี วี หก กดเลือกตัวนี้ครับ ตัวต่อมาครับ โปรโตคอลการโรมมิ่ง apn ตัวนี้ครับ กดเข้าไป แล้วเลือก ไอ พี วี สี่ slash ไอ พี วี หก กดเลือกครับ เมื่อเซตการตั้งค่าตามนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ หลังจากนี้แล้ว ให้เรากดเครื่องหมายถูก ถ้าของใครไม่มีเครื่องหมายถูก มันจะมีจุดไข่ปลาจุดสามจุดอยู่นะครับ ให้เรากดจุดสามจุด แล้วเลือกคำว่าบันทึก ในที่นี้เครื่องของคุณหนึ่งมันเป็นเครื่องหมายถูกนะครับ ก็กดเครื่องหมายถูกครับ หลังจากนี้แล้วตัวเครื่องจะทำการบันทึกและกลับมาที่หน้าหลักนะครับ ก็คือจะเห็นมี ais Internet ซึ่งเป็นตัวเดิมของเครื่องนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตัวใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาคือ ais Fast ห้า จี ตัวนี้นะครับ ในที่นี้นะครับ เราจะมาติ๊กเลือกตัว ais Fast ห้า จี ตัวนี้ครับ เราก็กดเลือกเลยครับ ให้สังเกตสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ เดี๋ยวมันจะหายไปแล้วมันจะขึ้นมาใหม่นะครับ สังเกตดูดีนะครับ อ่า เดี๋ยวดูนะครับ คุณหนึ่งจะเลือกตัวนี้กดเลือกครับ รอสักครู่นะครับ สัญญาณจะหายไปแล้วขึ้นมานะครับ อ่า เห็นไหมครับ สัญญาณขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ เรารอดูสักนิดนึงก่อน ว่ามันถูกตีกลับไหม ถ้าไม่ตีกลับแสดงว่าเราตั้งค่าถูกต้องทั้งหมดแล้วนะครับ ตามนี้ในส่วนของ ais นะครับ อ่า ตามนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับ ได้ตามนี้แล้ว หลังจากนี้แล้วเราก็กดปัดทั้งหมดออกไปได้เลยครับ มีอะไรค้างหน้าจอก็กดปัดให้หมดเลยนะครับ แล้วให้เราปัดหน้าจอลงมาครับ ปัดลงมา ให้ทำการเปิดโหมดเครื่องบินครับ แล้วนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สังเกตไหมครับว่ามันเป็นรูปเครื่องบินแล้วก็สัญญาณเน็ตไม่มีเลยนะครับ สัญญาณมือถือก็ไม่มีนะครับ อ่า โอเคนะครับ ถ้าไม่มีตามนี้แล้วและนับ ห้า ครบหมดแล้วนะครับ เราก็มากดปิดโหมดเครื่องบินครับ แบบนี้นะครับ ถ้าให้ดีอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าแบบนี้แล้วนะครับ ครูหนึ่งแนะนำให้พวกเรานะครับทำการปิดแล้วเปิดมือถือใหม่ครับ แล้วถ้าเกิดว่าเครื่องมือถือของใครนะครับ มีคำว่า restart เครื่องก็เลือก restart ไปเลยครับ อ่ะ ในที่นี้ครูหนึ่งจะเลือก restart นะครับ เพื่อให้เขาจดจำในค่าใหม่ที่เราตั้งค่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ รับรองครับว่าทำตามนี้แล้วเนี่ย เครือข่าย ais ของเราเนี่ยแรงขึ้นมากจริงๆเลยนะครับ อ่า ในระหว่างนี้เรารอให้เขาบูตกลับขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากที่โทรศัพท์ของเรานะครับบูตกลับขึ้นมานะครับ อยู่หน้าจอสภาวะปกติแล้วนะครับ ทีนี้เราก็สามารถเข้าไปเล่นเน็ตตามปกติได้เลยครับ เราจะพบว่าเน็ตของเราแรงขึ้น อ่ะ อันนี้เดี๋ยวครูหนึ่งจะมาทดสอบให้ดูครับว่าเช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ตอย่างที่รับปากไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่า อ่า มันจะแรงขึ้นจริงไหมนะครับ เราก็ใช้เครือข่ายนี้ในการเช็คครับ ไปที่ Google Chrome นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า fast นะครับ อ่า fast อ่ะ พิมพ์ไปแล้วนะครับ fast dot com นะครับ ในระหว่างนี้ก็รอครับ ให้เขาเช็คทดสอบเน็ตให้เราดูนะครับเห็นไหมครับ เราก็ได้สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่แรงเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าใครเอาไปใช้แล้วนะครับ ปรากฏว่าดูแล้วมันไม่น่าเป็นที่พอใจนะครับ เราก็สามารถแก้กลับคืนมาได้นะครับ วิธีแก้กลับคืนนะครับ ให้ทำตามนี้ครับ อ่ะ กดออกไปก่อนนะครับ แล้วให้เราไปที่การตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือเรา ไปที่ซิมการ์ดและข้อมูลเครือข่าย ไปที่ซิมการ์ดที่มีเน็ตของเราอยู่ครับ ไปที่ชื่อจุดเชื่อมต่อสัญญาณ เห็นไหมครับ ตอนนี้ถูกเลือกที่เราตั้งค่าไว้อยู่ใช่ไหมครับ เราอยากจะมาใช้ค่าตามเดิมนะครับ ให้เรามาเลือกตัวนี้ครับ ais Internet ตัวนี้ครับ ตัวบนสุดนะครับ เลือกตามนี้นะครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บนะครับ สัญญาณจะหายไปแล้วก็กลับขึ้นมานะครับ แบบนี้ถือว่าโอเคแล้ว แล้วเราก็กดออกไปได้เลยครับ ถ้าให้ดีนะครับ แนะนำให้ปิดเปิดมือถือใหม่นะครับ เราก็จะสามารถใช้ค่าเดิมได้นะครับ นะฮะ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่อยากปิดมือถือก็ใช้โหมดเครื่องบินแทนก็ได้ครับ เปิดนี้ก่อน แล้วนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็กด ปิดโหมดเครื่องบินซะ เน็ตก็จะกลับคืนมานะครับ นี้เราก็ ปัดทั้งหมดออกไปได้เลยนะครับ มีเพียงเท่านี้เองครับ เพียงแค่นี้เน็ตของเราก็กลับมาเร็วแรงเหมือนเดิมแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับ ใครใช้แล้วเป็นยังไงกันบ้าง ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับครูหนึ่งยังมีอีกหลากหลายวิธี แล้วก็ยังมีวิธีเพิ่มเติมอีกมากมาย แนะนำให้ไปดูได้ที่ YouTube ครูหนึ่งสอนดี แล้วเลือก playlist ที่เขียนว่าเน็ตได้เลยนะครับ ในนั้นจะรวบรวมวิธีเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตไว้มากมายหลากหลายวิธีเลยครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ